ดาราสาวยกมือท่วมหัวแฟนคลับให้ยืมเงินใช้หนี้ครอบครัวหลักล้าน ตั้งแต่มีลูกสาวและสามีเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของนักร้องนักแสดงสาวซาร่าโฮเลอร์ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่หากย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน ชีวิตของเธอค่อนข้างที่จะลำบากไม่น้อย หลังมารู้ว่าที่บ้านมีปัญหา เรื่องของการเงิน ติดหนี้ก้อนใหญ่ เรื่องนี้ซาร่าได้เผยผ่านรายการ Club Friday Show ว่าไม่เคยมีใครรู้เลยค่ะ เพราะปกติเราไปทำงานแล้วเราก็จะส่งเงินให้ทางบ้านอยู่แล้วค่ะ แต่กลายเป็นว่าเราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าบ้านมีหนี้ เงินที่เราส่งมาเป็นแค่ดอกเบี้ยเฉยๆ นั่งคุยกับครอบครัวแล้วก็ร้องไห้เลย รู้สึกแบบว่าจะทำยังไงดี ให้มันผ่านไปได้ ก็เลยตัดสินใจยืมเงินของคนที่เรารู้สึกว่าจะช่วยเราได้ นั่นก็คือซาร่าโฮเลอร์ พี่แฟนคลับก็รู้สึกเกรงใจมากๆ แต่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วค่ะ ตอนนั้นเขาก็ให้เรามาเลย ก้อนใหญ่ขนาดไหน ซาร่าโฮเลอร์ก็เป็นล้านค่ะ